อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชชิตวาตถาคโต ปะธมังยังอเทเสสิธัมมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวะปวัตเตนโตโรเกอปติวัต ติยัง ยัตถาคาตาอุโภอันตาปฏิปติจมัต ชิมา จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัส สนัง เทสิตังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิต ตนัง นาเมนะวิสุตตังสุตตังธัมมจักกัปปวัตตนัง วยากรณปาเทนะสังคีตันตัมพนามเส
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตรัสนรโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกามิสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนคามโมโปถุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอาตกิลมัทานุโยโค โคอนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคามมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา
จากขุกรณี
ญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญ ยสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคสายทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมา
ปฏิปทา
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณกรณี
อุป
สมายอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติอิทังโคปนภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง
ชา
ติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยามปิชังนรภติตามปิทุกขังสัง
กิเต
นะปัญจุปาทานาคันธาทุขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง
ยายังตัน
หาโปโนภวิกานันทิราคสหคตราตรัตระตรัตตราพินันทินีสายติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสสโคมุติอนารโยอิทังโคปนภิก
ขเว
ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโย
อาทังคิโก
มาโคสายทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปป
สัม
มาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมา ชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา
อุทปาทิ
อาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุท
ปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัน
ติเมภิก
ขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกข
เว
ปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ
ปัญ
ญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุท
ปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเม
ภิก
ขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเม
สุจักขุง
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเว
ปุ
เปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนีย
ปฏิปทา
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปา
ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามิเนียปฏิปทาอริยสัจจังภาเว
ตา
ปันติเมภิกขเว
ปุ
เปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุท
ปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามิเนีย
ปฏิปทา
อริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
อุทปาทิปัญญา
อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเว
อิเม
สุจโตสุอริยสัจเจสุเอวัน
ติปริวัต
ตังทวาตสาการังยถาภูตังญาณทัสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาว
า
หังภิกขเวสเทวเกโรเก
สมา
ระเกสพรามเกสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุส
สา
ยอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเว
อิเม
สุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสนังสุวิสุทธังอโหสิอัตถาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรามเกสสมณพรามณิยาปชายสเทวมนุส
สายอนุ
ตรังสัมมาสัมโพ ติงอภิสัมพุทโธปัจจญาสิงญาณัญจะปนเมธาสนังอุทปาติอโกปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภวติอิธรรมโวจะภควาอาตมนาปัญจวัคคียภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนวยาการณสมิงปัญญมเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวิธรรมรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินทิสมุทัยธรรมังสาพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจักเก
ภุมมาเทวา
สัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนะจิวาโรกัสมินติ ภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานัง
เทวา
นังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวาเนียมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง
นิมมานร
ตินางเทวานังสัทธังสุตวาปรณิมิตวัสวัติ
เท
วาสัทธมนุสสาเวสุงปรณิมิตวัสวัตินางเทวานังสัทธังสุตวาภามปาริสัชชาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพรามปาริสัชชานังเท วานังสัทธังสุตวาภมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุส
สาเวสุง
มหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาปมานาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอาปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาภัสรานัง
เทวา
นังสัทธังสุตวาปริตสุปาเทวาสัทธมนุสาเวสุง
ปริ
ตสุปานังเทวานังสัทธังสุตวาอาปมาณสุปาเทวา
สัทธมนุส
สาเวสุงอาปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินหกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุภกินหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหาภลา
เทวา
สัทธมนุสาเวสุงเวหาภรานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอปาปาเทวาสัทธมนุสาเวสุง
อตาปานัง
เทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนางเทวานังสัทธังสุตวาอคนิทกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยัง
อิสิปตเน
มิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปติวัติยังสมเนนวะรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนจิวาโรกัสมินติ อิติหเต นะคันเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพรามโลกาสาโทอาภวกาจิอายัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควะอุทานังอุทาเนสิอัญญา
สิวัตโพโกน
ทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหิทังอายาสมโต
โกน
ทัญญาสาอัญญาโกนทันโยตเววนามัง อาโหสิติ